ช่วงนี้กระแส Real Asset pump ขึ้นมานะครับก็ลองเข้าไปดูแล้วกันนะครับนะ Ondo ช่วงนี้พัมแล้วก็มีหลาย ๆ ตัวที่สวยนะครับ อย่างเช่นตัว Pendle ก็เป็นหนึ่งใน Real Asset นะครับ ซึ่งผมได้โพสต์ไปใน Discord เอาไว้แล้วนั่นแหละนะครับเนี่ยOndo นะครับนะมันเป็นกลุ่มที่เป็น Real Asset กันด้วยนะครับ ก็ลองเข้าไปดูแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมเปิดแจ้งเตือนในมือถือเอาไว้นะมันจะได้เด้งเตือนขึ้นมานะครับนะขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณมากเลยที่แจ้งเตือนกันว่าเสียงหายนะฮะ ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆนะ โอเคนะครับนะ โอเค โอเคโอเค โอเคนะครับขอบคุณนะโอเคอ่ะไปกันต่อนะครับก็Ondo สวยนะครับนะมัน ไม่ใช่ Ondo Pendle ก็เขียวเพิ่งเขียวนะครับแต่ตอนนี้ไม่ทันแล้วผมว่าถ้าใครไม่มีตอนนี้ตกรถละนะครับรอกันก่อนดีกว่าก็ไปหาตัวเขียวมาแล้วกันนะครับซึ่งตัวนี้ก็มีหลายๆตัวนะที่ทรงค่อนข้างสวยนะครับแล้วก็ถ้า Bitcoin ไปรอบนี้ ก็อาจจะส่งผลให้เอาคอต่างๆก็ไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งตอนนี้ Bitcoin เนี่ยก็อยู่ที่ 69,500 นะทำทรงหล่อๆนะครับนะ Inverted and Shoulder หล่อๆเลยอุ้ย หล่อๆนะครับซึ่งเป้าก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ช่วงต้นไลฟ์นะเผื่อถ้าใครเพิ่งเข้ามานะฮะก็ Bitcoin นะครับเป้าก็อยู่ที่ถ้าเราดูนะเป้าของตัวคอกับตัวหัวนะครับ วัดขึ้นไปนะครับนะก็เป้าอยู่ที่ราวๆสัก 70,000 ประมาณ 74,000 ก็คือทำไฮใหม่ได้เลยนะครับ ประมาณ 70,000 70,000 75,000 แล้วกัน 75,000 ประมาณนี้นะครับนะจะถึงหรือเปล่าต้องรอดูนะครับโอเค CDC มาเพียบเลยวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคุณจัสตินใช่เลยนะ Action Zone ตอนนี้มาเยอะแล้วนะใครที่รอ Day อยู่นะครับตอนนี้ไป search หาดูกันได้เลยนะครับนะ Action Zone มาเพียบนะตอนนี้สวยๆด้วยนะครับ ลูกอ้อน3เดือนเตรียมเพลียเลยนะครับรักษาสุขภาพผมขอบคุณมากเลยนะครับคุณโวโลวาเนาะแสดงว่า3เดือนจะหลัง3เดือนจะดีขึ้นเนาะหลัง3เดือนจะดีขึ้นนะครับโอเคขอบคุณมากเลยนะครับ โอเคคุณรูมนะครับ GPT USDT Spot หน่อยฮะโอเคเดี๋ยวผมขอไล่ดูด้านบนนิดนึงจะได้ดูกราฟนิดนึงนะฮะ อัปเดต GF หน่อยครับดู GF สิ เดี๋ยวผมรีบดูกราฟให้เลยแล้วกันเนาะ GF นะครับโอเค GF หล่อไหม break high แล้วนะ GF ก็มันสวยมาตั้งแต่ด้านล่างแล้วนะครับตอนนี้จะซื้อก็ไม่ทันแล้วอ่ะ จะซื้อตัวนี้เหรอ ตอนนี้ผมว่าปล่อยมันไปเลยดีกว่านะครับ GF ก็ปล่อยมันไปนะครับตอนนี้ แต่ถ้าใครมองว่าเฮ้ยพี่เข้มผมรอ cross ตรงนี้นะฮะอ่ะสุดท้ายแล้วแต่ ถ้าจะรอมันอ่ะรอ cross ตอนนี้มันบีบตัวแล้วก็ cross มาแล้วนะครับ ก็ ไปอาจจะไปได้ไกลก็ได้แล้วถ้ามันตัดลงมาก็ออกนะหรือว่าถ้ามันหลุดเส้นค่าเฉลี่ย10ก็ออกนะครับใครที่อยากจะเข้าตอนนี้นะถ้าหลุดเส้นค่าเฉลี่ย10ต้องออกนะเพื่อนๆนะเพราะว่าไม่งั้นมันอาจจะลงลึกก็ได้ อาจจะลงลึกก็ได้นะครับนะแต่ก็สุดท้ายแล้วแต่นะครับซึ่งตอนนี้ day เนี่ยมีแท่งเทียนกลับตัวไปแล้วนะครับ คือจริงถ้าให้ดีต้องซื้อตั้งแต่ตอนประมาณสัก 2.5 มันเลยจุดที่ควรซื้อมา 28% แล้วมันไกลนะเพื่อนๆ 28% นะแต่ถ้าใครมีของอยู่แล้ว ก็ปล่อยมันไปเลยนะครับ ปล่อยมันไปจนกว่ามันจะหลุดเส้นค่าเฉลี่ย 10 หรือเส้นค่าเฉลี่ย 20 ก็ได้ หรือปล่อยมันไปจนกว่า MACD จะ cross ตัดลงมาแบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้ หรือปล่อยมันไปจนกว่า MACD มันจะ cross แบบนี้แล้วก็ลงไปต่ำศูนย์แล้วค่อยออกก็ได้ อะไรก็ได้นะฮะหาจุดออกเอาไว้แล้วกันนะครับ ซึ่งควรจะมีจุดออกนะครับเพื่อนๆอย่าไปถือยาวอะไรแบบกับมันมากมายนักนะครับ ผมว่านะหมายถึงเอาคอยนะหมายถึงเอาคอยนะครับ อย่าไปถืออะไรยาวมากมายนักนะครับ คือดูสัญญาณดีกว่า ถ้าจะถือยาวผมว่ามีอยู่ไม่กี่เหรียญนะครับ <laughs> มีอยู่ไม่กี่เหรียญโอเค ดู Stark หน่อยครับ Stark STRK โอ้โห Stark สวยนะ Stark โอ้ Stark ดูหล่อมากนะครับ โอเค จริง Stark หล่อมาตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะ อันนี้หล่อมาก ดูขอดู time frame day สิ time frame day ยังดูอะไรไม่ค่อยได้เนาะ แต่ถ้าเราดู 4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงหล่อมากนะ โอ้โหทำหัวขาขึ้น ทรงสวย จริงๆ สวยมาตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะครับ ยก low ยก low ขายหนักรอบนี้ ขายหนักรอบนี้ ยก low นะครับ แล้วก็ตัวนี้มันทำทรงขาขึ้น ย่อลงมาไม่หลุด low ละเนี่ยตัวนี้คือสวยสุด 2.0 สวยสุด ถ้าใครมองว่า เออ ราคานี้ แล้วถ้ามันต่ำกว่า 2.0 ได้ รับได้เนี่ยก็โอเคนะครับ แต่ถ้าใครไม่รู้ว่าจะต้องซื้อเท่าไหร่ กลัว overtrade ก็เข้าไปที่ crypto.new/member กันก็ได้ จะได้เข้าไปดูในเรื่องของการคำนวณ position size ต่างๆ ตรงนี้นะครับ คือมันในการคำนวณนะ กด login ตรงนี้ กด login ตรงนี้ กดคลิกเข้าไป login มันก็จะได้มีตรงนี้ มันก็จะมีเครื่องมือในการคำนวณตรงนี้ ตรงนี้นะครับ จะได้ใส่กันเอาไว้แหละนะว่าเฮ้ยไม้เนี้ยเราเสียได้เท่าไหร่ เราจะได้กำหนดแล้วว่าโอเคไม้นี้ฉันเสียได้10,000เปอร์เซ็นต์ในการ stop loss เท่าไหร่ก็กรอกเข้าไปนะครับ เราจะได้รู้ว่าเฮ้ยไม้เนี้ยถ้าฉันผิดทางเนี่ย ฉันจะโดนเท่าไหร่นะครับฉันก็คือจะโดนตามที่เรากำหนดเอาไปนั่นแหละนะครับ มันจะได้แบบไม่ overtrade กันนะครับ จะได้แบบเฮ้ยโอเค ผิดทางใช่ไหมอ่ะสมมติถ้าผมกด long ตรงนี้ ถ้ามันหลุด low นี้ 28%เนี่ย ผมโดนได้แค่10,000เหรียญพี่เข้มนะ ไม่งั้นเมียด่าแน่นอนนะครับ ไม่งั้นไม่ได้นอนในบ้านนะครับ อ่ะกำหนดเอาไว้ เวลาที่มันผิดทางจริงๆ ตูม เออ ก็คือโดนแค่หมื่นเหรียญนะครับนะ มันจะได้กำหนดเอาไว้ แล้วก็จะได้ไม่เครียด ลงใช่ไหม ลงก็ลงไป กูกำหนดไว้แล้วนะครับนะลงก็ลงไปประมาณนั้นนะ เราก็ไปดูกันได้นะครับ เป็นหนึ่งเครื่องมือแล้วกัน แต่ถือว่าทรงโอเค ไม่ตอบไม่ตรงคำถามนะครับ Stark สวย Stark สวยนะครับ ย่อลงมาละ ย่อลงมาหล่อๆแล้วนะครับ ตอนนี้ยก low แล้วนะ4 ชั่วโมงเลยนะ มีแท่งกลับตัวไปแล้วนะครับ ก็มีโอกาสจะไปเหมือนกันนะครับนะ XRP หน่อยครับ โอเค XRP Day ย่อลงมาเขียนหนึ่งอะ Day ย่อลงมาเขียนนิดหนึ่ง มันก็ดูเหมือนจะไปใน XRP มันทรงขาขึ้นนะเพื่อนๆ แต่ต่อให้มันแบบ เดินหน้า3ถอยหลัง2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  <laughs> มันไม่ค่อยไปไหนแต่ถ้าเราดูโดยรวมมันเป็นขาขึ้นนะแต่มันแค่แบบ มันแค่พยายามสะบัดเราอะถ้าเราดูมันเหมือนไอ้นี่เหมือนกันนะ parabolic curve เหมือนกันนะ มันเหมือนมันไม่อยากให้เราถืออะมันแบบ มันโหดจริงๆนะฮะ ได้ไหม curve แบบนี้คือหลุดนะ <laughs> curve แบบนี้คือหลุด curve แบบนี้คือได้อะลองดูแล้วกัน ไปต่อหรือเปล่า ต้องรอดูนะครับนะไม่มีใครตอบได้อยู่แล้วแต่โดยรวมแล้วผมมองว่าก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเดี๋ยวผมขอดู week นิดนึง ถ้าเราดูยากก็ดู week ไปก็ได้นะครับเนี่ย week sto ย่อแบบที่เราได้คุยกันไปนั่นแหละว่า sto ย่อยก low แต่ถ้าหลุด 0.49 ก็ออกนะครับ เพราะว่ามันหลุดแต่ถ้าไม่หลุดผมว่าก็มีโอกาสจะไปเรื่อยๆแต่อาจจะต้องนานนิดนึงเพราะว่าตอนนี้คนยังไม่ให้ความสนใจเลยคนยังไม่รู้เลยว่ามันจะไปหรือว่าคนยังไม่สนใจนั่นแหละตอนนี้นะครับนะก็แต่ถ้าคุณยอมทนถือได้แล้วถ้ามันไปเนี่ยคุณจะยิ้มมากๆเลยว่าเพราะว่าคุณจะได้ทุนที่แบบดีมากๆนะครับแต่ถ้าเราดูทรงของ XRP มัน ตั้งทรงอะถ้าเราดูมันสวยอะเนี่ย ใช่ปะ ใครเห็นก็รู้ว่าสวยนะครับทรงอย่างเงี้ย เนี่ย ค่อยๆบีบตัว ค่อยๆบีบตัวค่อยๆบีบตัวยกโลยกโลยกโลอย่างเงี้ย มาลองดูแล้วกันนะครับแต่ถามว่าอึดอัดไหมอึดอัดมากนะครับอึดอัดมาก มาตาให้หน่อยครับ โอเค มันตาโอเค เบรกสามเหลี่ยมมา ย่อลงไปจนหลุดโหดมากนะครับนะ บิตคอยคริปโตชอบเป็นงี้นะเบรกขึ้นไปย่อลงมา รับไม่อยู่หลุดขายขายเพื่อไปต่อนะครับ <laughs> มันก็เป็นของมันอย่างนี้นะแต่ก็โอเคข้อดีคือโอเคแล้วมันหลุดเราก็ต้องออกทำตามวินัยอะไรก็ว่ากันไปนะแต่ถ้ามันนันทะลึ่งกลับขึ้นมาใหม่เนี่ยอันนี้ก็อาจจะต้องพิจารณานะครับนะก็ยังไงสู้ๆกันต่อไปนะครับนะก็ถือว่าในขณะนี้ถ้าเราย่อไปดูที่ time frame ของ1ชั่วโมงสวยนะ ของตัวมันตา1ชั่วโมงเตรียมทำทรง cup นะ เตรียมจะเบรกแล้วนะครับ เตรียมจะกลับตัวนะ หล่อๆ cup and handle หล่อๆเลยนะ ของมันตาก็ลองดูแล้วกันนะครับ โอเคขอดูคอมเมนต์นิดนึง หัวหน้ากิวตัดผมหล่อเลยนะฮะ <laughs> ต้องเซ็ตผมนะทรงนี้นี่คือถ้าไม่เซ็ตนี่คือไม่ได้เลยนะ ไม่เซ็ตนี่คือไม่ได้เลยนะฮะต้องเซ็ตผมแบบนี้นะครับ ทรงนี้นี่ต้องเซ็ตอย่างเดียวนะครับโอเค ตอนนี้มีตัวไหนยังไม่ไปบ้างครับพี่เข้ม เดี๋ยวต้องไปดูนะครับ <laughs> ยังไม่ไปเหรอนะครับ เดี๋ยวดูซิอ่ะไหนๆก็ไหนๆละ เปิดดูที่ RSI Heat Map นะครับเผื่อถ้าใครอยากจะดูว่าตัวไหนยังไม่ไปนะ อ่ะขอดู4ชั่วโมงซิจริงๆ RSI Heat Map ผมจะมีอัปเดตอยู่ใน Discord เอาไว้อยู่แล้วนะครับ ในแบบปันข้อมูลตรงนี้จะมี RSI Heat Map ตรงนี้จะได้รู้ว่าเหรียญไหนมันยังไม่ไปเหรียญไหนมัน oversold อยู่ใน time frame 4ชั่วโมงเหรียญไหน oversold อยู่ใน time frame 1ชั่วโมงเหรียญไหน oversold อยู่ใน time frame 1วันอะไรแบบนี้นะครับแต่ผมขอเปิดให้ดูแล้วกันเนาะ1วันตัวนี้ที่ oversold อยู่นะครับเราจะรู้ว่าเหรียญไหนมันยังไม่ไปเนาะแบบที่คุณนภัสบอกนภัสถามนะครับก็ตามนี้เลยนะฮะเนี่ยทรอนเนี่ยยังไม่ไปนะครับ <laughs> ยังไม่ไป Big Time ยังไม่ไปTIA ยังไม่ไปเนี่ยตามเนี้ยยังไม่ไปนะครับคืออยู่ล่างๆอ่ะพูดยังไงง่ายๆนะครับลองดูแล้วกัน ลองดูแล้วกันนะ โอเค ซาต้าจะกลับมาวิ่งได้ยังครับดูซาต้าสิ เซต้านะครับเซต้า SETA อ้าวไปแล้วนี่ตั้งทรงแล้วนะครับยังรออยู่นะ เซต้าก็ทำ bull flag รอๆนะครับ bull flag รอเลย ก็เดี๋ยวรอเบรกก็ได้ถ้าใครอยากจะรอเบรกนะครับหรือว่าถ้าใครไม่ชอบรอเบรกไม่ชอบเล่น breakout ก็อาจจะรอตอนมันย่อเนาะซึ่งตอนเนี้ย มันย่อแล้วนะ4ชั่วโมง Sto ย่อมาละเนี่ยยก low แล้วเนี่ย เมื่อกี้นี่เลยเนี่ยเอาไม่ใช่เมื่อกี้สิเมื่อวานนี้นะครับ4ชั่วโมงนี่มัน time frame ก็ใหญ่อยู่เหมือนกันนะ1แท่งคือ4ชั่วโมงนะ เนี่ยตั้งแต่ตอนช่วงวันที่23อ่ะเนี่ยช่วงเนี้ยสวยเลยนะฮะยก low แล้ว มีแท่งกลับตัวแล้วด้วยมีแท่งกลับตัวแล้วนะครับถ้าเราย่อไปดูที่1ชั่วโมงนี่คือ break W pattern แล้วนะ ถ้าเราย่อไปดูที่1ชั่วโมงคือ break W pattern ไปเรียบร้อยแล้ว เนี่ยเบรกไปละ อ่ะก็ลองดูแล้วกันนะครับศึกษาดู รอๆเหมือนกันนะครับนะ BOM สวยเลยครับพี่มาแล้วเหรอ BOM เห็นราคาดัมไปช่วงก่อนนั้นนี้เนาะบอมโอ้บอมสวยโอ้ สวยสวยเลยใช่เลย ใช่เลยอย่างนี้คือใช่เลยนะครับ โดนใจฉันเลยใช่เลยนะครับขอบคุณคุณอีฟด้วยนะครับขอบคุณคุณอีฟ ที่ support กันนะค่ากาแฟ ขอบคุณมากเลยนะครับเยี่ยมเลยขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเยี่ยมเลยนะ โอเคบอมสวยใช่เลยนะครับ1ชั่วโมง Sto ย่อยก low ยก low เตรียมจะไปหรือเปล่า รอ ถ้าไปก็คือจะ break ครับ จะเบรกครับรอๆแบบนี้เลยนะครับ โอเค เนียได้ไหมครับเนียนะดูเนียสิ โอเค NEAR break แล้วนะ โอ้ NEAR break แล้ว ว้าว break bull flag ครับ ว้าว เป้า NEAR เท่าไหร่ break bull flag เป้า NEAR อยู่ที่ 11 กาวมากเลยเนี่ย กาวมากเลย bull flag รอบนี้ bull flag รอบนี้ถ้าเราดูเนาะ ถ้าเราไปดูที่ chart book นะครับ ใน crypto.news/member ใน chart book จะมี bull flag นี่เรารอแบบนี้ อุ้ย bullish flag เนี่ยผมใส่ไว้แล้วเนี่ยเข้าไปดูก็ได้ bullish flag แบบเนี้ย bullish flag แบบนี้นะครับ ดูเนี่ยสิ ว้าว target นะครับ target ไปหรือเปล่า จะไปหรือเปล่านะฮะ เอาแบบไม่กาวก็แบบนี้ ไม่กาวก็10นะครับกาวก็11นะครับ ประมาณ10 11 เป้าหมายของการเบรกรอบนี้นะครับ ถึงหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับรอดูกันต่อไปนะแต่ก็มีโอกาสจะไปเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นทรงขาขึ้นนะเป็นทรงขาขึ้นนะครับ NEAR ด้วยค่ะโอ้คนถาม NEAR เยอะนะเนี่ยนะครับน่าจะเป็นแฟน NEAR นะเบรกไปแล้วนะครับก็ปล่อยมันไปนะถ้าใคร จะไปแลกตอนนี้เหรอแลกตอนนี้ก็ เสียวๆนะแต่ถ้าถือ spot ผมว่าไม่ค่อยมีปัญหาหรอกถ้าถือ spot แต่ถ้าแบบถือ future เนี่ยโอ้โหระวังนิดหนึ่งบางทีมันอาจจะย่อแต่ถ้าถือ spot เนี่ยตอนเนี้ย day เริ่มบีบตัวแล้ว ก็คือยังโอเคอยู่นะครับเพราะว่ามันยังไม่ cross นะ มันยังไม่ cross อารมณ์เหมือนกับอย่างเงี้ย อารมณ์เหมือนกับอย่างเงี้ย กำลังจะไปเนาะกำลังจะไป day เริ่มบีบตัวป่ะถ้าเราดูนะลองสังเกตดู MACD day นะ เนี่ย day เริ่มบีบตัวอันนี้คือในช่วงก่อนหน้านี้นะ เนี่ย day เริ่มบีบตัวมาแล้ว3วันอะไรแบบนี้นะครับซึ่งบางทีเราไม่ต้องไปรอให้มัน cross ก็ได้เรารอแค่มันบีบตัวของ day ก็ได้ เพราะว่าเราต้องใช้จินตนาการเสริมด้วยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าบางทีการที่จะไปรออะไรให้มันเป๊ะๆเห็นกันทั้งโลกเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับนะคือมันไม่มีอะไรที่ชัวร์อยู่แล้วนะครับต่อให้เทคนิคจะบอกว่าชัวร์มันก็คือการคาดเดาอยู่แล้วนะครับไม่มีอะไรที่ชัวร์อยู่แล้วต่อให้เราเดา ตอนเนี้ยนะครับว่าเฮ้ยมันบีบตัวแล้วมันมีโอกาสจะขึ้น กับเราให้มันเขียวแบบนี้แล้วค่อยเข้าเนี่ย มันก็คือการเดาเหมือนกันนะครับนะก็แล้วแต่เลยมันอยู่ขึ้นอยู่กับคุณจะเดาเร็วกว่าหรือเปล่านะครับนะ เดาเร็วกว่าอีกคนหนึ่งหรือเปล่านะครับนะฮะนี่ก็รอดูแล้วกันนะครับแต่ตอนนี้มันเริ่มบีบตัวมาแล้ว2วันนะครับก็ขอให้มันไปได้แล้วกันนะ ขอให้มันไปได้นะ MACD Day ตอนนี้ บีบตัวมาแล้ว2วันนะครับ โอเคนะครับ XRP โหดจริงฮะยอมใจมากเหมือนรอให้ขายก่อนค่อยพุ่งใช่เลยนะทรงมันแบบใครไม่ไหวนะ อดประมาณนี้นะครับนะอดประมาณนั้นนะ XRP นะครับมันโหดจริงทรงแบบนี้ก็คือแบบ คุณต้องรักมันจริงๆอ่ะไม่งั้นถือไม่ไหวฮะคือแล้วยิ่งเห็นตัวอื่นมันไปด้วยนะ ตัวอื่นพัมเอาพัมเอาพัมเอาแต่มันไม่ไปเนี่ยแต่ทรงมันดีนะทรงมันแบบแหมทรงมันบีบตัวบีบตัวบีบตัวนะ XRP นะครับทรงหล่อมากนะครับ ทรงเท่มากนะครับเตรียมกระโดด แรงนะฮะ แต่ไม่รู้ว่ามาวันไหนอาจจะเป็นวันที่เราขายก็ได้นะครับ <laughs> <laughs> โอเคนะครับนะ BRC 20 กำลังBRC 20 ต่างๆกำลังสวยเหรอครับอ๋อขอดูซิขอดูออดิซิ กำลังไปเหรอ BRC 20 อ่ะ อ๋อดูเป็นไงบ้าง โอ้ TradingView ค้าง TradingView ช้า โอเคโอ้ โอเค โอ้ทรงดีนะ ทรงหล่อนะครับ ทรงหล่อเลยนะครับ คล้ายๆนี่ปะคล้ายๆกับHarmonic pattern เนอะคล้ายๆเลยอะ หรือเปล่านะฮะ ผมก็ไม่ค่อยถนัดไอ้ตรงนี้เหมือนกันนะ คล้ายๆเลยอะ โอเค ไปหรือเปล่านะครับจะไปหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันเพื่อนๆนะแต่ก็ถือว่าถ้าเราดูในเรื่องของตัว Sto แล้วกันก็ถือว่าตอนนี้ยก low นะ ยก low หล่อๆ อันนี้หลุด low ไปนิดนึงแต่เตรียมจะไปแล้วนะครับเตรียมจะไปแล้วนะ ถือว่าเตรียมตัวนะครับ มีแท่งกับตัวยังมีแท่งกับตัวยัง ยังไม่มีแท่งกับตัวนะแท่งกับตัวอยู่ที่71นะครับแต่ถ้าใครมองว่าเฮ้ยไปซัด4ชั่วโมงดีกว่านะครับก็แล้วแต่ตอนนี้4ชั่วโมงกำลังจะกลับ4ชั่วโมงเบรกแล้วนะ4ชั่วโมงเบรกแล้วโอเคก็ถ้าเรามองว่า4ชั่วโมงมันกลับตัวแล้วแล้วก็หวังว่า day จะกลับตัวได้ก็สวยตอนนี้4ชั่วโมงทำ inverted head and shoulder หล่อๆมาแล้วนะครับ โอ้เพิ่งเบรกเมื่อกี้นี่เอง แสดงว่าคุณเชอร์เทรลเนี่ยจ้องอยู่ใช่ไหมเนี่ยนะครับเบรกมาแล้วนะ ไม่รู้ว่า ORDI เบรก กลุ่มอื่น หรือว่า BC 20ก็น่าจะไปด้วยไหมเดี๋ยวผมขอดูซัดสิ มันน่าจะไปด้วยเหมือนกันนะผมคิดว่าแบบนั้นดูพันซัดเหมือนกันเลย <laughs> ทรงเหมือนกันเบรกเหมือนกันนะฮะไปด้วยกัน <laughs> ไปด้วยกันเนาะอ่ะ ซัดก็เบรกโอเคอ่ะก็ไม่รู้สินะฮะก็มีโอกาสจะไปนะมีโอกาสจะไปนะครับ โอเค Sat Sat day Sat day สวยมากนะ Sat day ย่อยก low โอ้โหโอ้โห โอ้โห Sat สวยจริง Sat เหมือนอยากจะมา Sat นี่คือแบบ ตั้งทรงสามเหลี่ยมก่อนพัมด้วยนะอารมณ์ตั้งทรงสามเหลี่ยมก่อนไปด้วยอ่ะ หรือว่าจะรอ action zone ก็ได้นะถ้าใครแบบเขียวแดงนะฮะก็เดี๋ยวรอมันเขียวแบบนี้ ค่อยไปก็ได้เดี๋ยวรอมันขึ้นสัญญาณเขียวซึ่งถ้ามีจริงๆนะซึ่งถ้ามันขึ้นสัญญาณเขียวที่สวยมากนะเพราะว่าเขียวรอบนี้จะเป็นเขียว รอบที่2นะครับแล้วก็ยก low เขียวสวยเลยต้องรอดูว่าจะเขียวหรือเปล่านะครับ เสิร์ฟกาแฟให้คุณพ่อต้องอุ้มลูกอีก12ชั่วโมงนะครับนะขอบคุณมากนะครับ โอเค ขอบคุณนะครับที่ support กันมานะเยี่ยมเลยนะครับคุณอิฟนะครับนะขอบคุณนะครับมานาหน่อยครับคุณสิงห์ฟลุกนะฮะมานาสิ ดูมานาสิเป็นไงบ้าง มานาสวยนะตอนนี้1 day ย่อแล้วSto day ย่อแล้วนะครับสวยนะเนี่ยถ้าคนอดทนรอได้แต่บางทีรอยากนะ การที่จะรอ day ย่อลงมาเนี่ยคุณรอบางทีเป็นเดือนนะฮะ อารมณ์แบบว่าเฮ้ยโอ้โหพี่เข้มมันขึ้นไปไม่ไหวแล้วเว้ยเฮ้ยไม่ไหวขึ้นต่อ พี่เข้มบอกให้รอ day ย่อไม่เอาอะ ไม่ไหวละ FOMO ซื้อนะฮะเบรกเอาซื้อ บ่ม นะครับนะย่อลงมาจริงนะครับก็โอเคตอนนี้มันย่อลงมาแล้วก็ถือว่าเป็นรางวัลสำหรับคนที่อดใจรอได้แล้วกันซึ่งตัวนี้มันย่อลงมาแล้วสำหรับ day นะ แล้วก็มีแท่งกลับตัวแล้วด้วยนะครับมานานะ มานามีแท่งกลับตัวแล้วนะครับ กำลังจะไปนะก็ลองดูแล้วกันนะครับ โอเค อ่ะประมาณนี้นะครับประมาณนี้เดี๋ยวผม ไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปก่อนนะ ไปก่อนดีกว่านะครับขออภัยเพื่อนๆนะเพื่อนๆขออภัยกันด้วยนะครับตอนนี้1ชั่วโมงพอดีเนาะ1ชั่วโมงพอดีนะครับนะผม ตกหล่นคอมเมนต์ไหนไปก็ขออภัยมาณที่นี้กันด้วยขอบคุณทุกคนที่ support กันมาด้วยนะครับยังไงเดี๋ยวเอาไปเจอกันในไลฟ์ต่อไปเดี๋ยวจะมาไลฟ์ให้บ่อยๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะหาเวลามาไลฟ์นะสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ ขอแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับหากใครที่ต้องการเข้ากลุ่ม Discord เพื่อที่จะดูข้อมูลพิเศษต่างๆสามารถกดปุ่มจอยด้านใต้คลิปวิดีโอใน YouTube กันได้เลยนะครับแล้วก็คลิกไปที่เนื้อหาพิเศษกราฟพิเศษตรงนี้กันได้นะครับตกเฉลี่ยวันละ15 บาทเท่านั้นเองนะครับหลังจากที่สมัครตรงนี้ไปปุ๊บอย่าลืมนะครับเข้าไปที่แถบ Community ตรงนี้เพื่อที่จะดูเนื้อหาต่างๆดูกราฟต่างๆจะได้ไม่พลาดเนื้อหาหรือว่ากราฟต่างๆที่สำคัญเพราะว่าบางทีเราอาจจะลืมดูกันไปก็ได้นะครับรวมถึงอย่าลืมเข้ามาในกลุ่ม Discord นะครับ Discord ในห้องแบ่งปันกราฟก็จะมีกราฟต่างๆใส่เอาไว้ให้นะครับซึ่งชื่อของเราเนี่ยเวลาที่เราเข้าไปในกลุ่ม Discord จะเปลี่ยนเป็นสีม่วงทันทีนะครับหากยังไม่เปลี่ยนให้กดคลิกไปที่ติดปัญหาตรงนี้นะครับแล้วก็กดดูวิธีขั้นตอนการเชื่อมต่อ Discord กับ YouTube กันได้เลยนะครับแล้วก็คนที่สมัครมาเกิน2ปีแล้วนะครับอย่าลืมทักเข้ามาที่ Line @CryptoDog เดี๋ยวผมจะส่งของรางวัลส่งแก้วที่ระลึกไปให้นะครับ